สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ 9bas.Outfit นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ ที่ผมจะมารีวิวเจ้าตัวรองเท้านะสำหรับวันนี้ยังเป็นรองเท้าใหม่อยู่นะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ยังอยู่กับ Converse repro 70 นะครับทุกคนแต่ว่าคราวนี้มาในรูปแบบของตัว fashion คู่นี้ครับนี่นะครับ ชื่อรุ่นก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นฉลากทางด้านนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือของแท้นะครับ นี่นะครับหน้าตาฉลากจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลอง save เก็บไว้เทียบดูนะครับ ถ้ากล่องไหนซื้อแบบ Lazada หรือ Shopee นะซื้อมาแล้วมันไม่มีฉลากแบบนี้นะ ตีปลอมนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นชื่อรุ่น Converse Chuck Taylor 70 นะครับ Pattern Play High Khaki นะครับนี่นะครับ Unbox เลยนะนี่เอาออกมาจากให้ดูกันนะครับ คู่นี้ จะเป็นพวก fashion นะครับที่ประดิษฐ์โดยใช้พื้นฐานเดิมโครงสร้างเดิมจากตัว repro 70 นะครับ ราคาเปิดตัวในช็อปอยู่ที่ 3,190 บาท หรือว่า 3,200 นะครับ ตีเป็นเลขกลมๆนะครับ ป้ายห้อยของแท้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมีบาร์โค้ดผู้นำเข้าบริษัท Rich Sport แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ฉลาก ห้อยจะเป็นแบบนี้ จะไม่มีภาษาจีนอะไรนะครับ ระวังนะครับ พวกภาษาจีนมานี่ตีปลอมทันทีนะครับ ทุกคนนี่นะครับ อย่างชื่อรุ่นที่เขาบอกไว้ว่าเป็นตัวกากีนะครับ ทีแรกผมเห็นอ่านว่าคากิไอผมก็นึกว่าอะไรขาหมูขาหมูอะไรสักอย่าง จริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็นกากีนะครับตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นก็ pattern ก็คือการเล่น pattern นะครับ โดยการเอาแบบ พวกผ้าที่เป็น ลายสกอตพวกนี้นะมาทำลายอยู่บนตัวนะครับ โดยใช้พื้นฐานนะครับ ตัวนี้จะเป็น เนื้อผ้าที่เป็นผ้าตัว body นะครับ ตัว body นี่จะเป็นผ้า jungle นะครับ แล้วก็แปะด้วย pattern พวกนี้นะครับ ที่สะดุดตาก็จะเป็นบริเวณสีม่วงตรงนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นลายสกอตด้วยนะครับ แต่มาคราวนี้จะเป็น รูปแบบที่ เขาเรียกว่าอะไร fashion นะครับ ดังนั้นไส้ตะเกียงตัวนี้เขาจะทำเหมือนประมาณแบบว่าไส้ตะเกียงอยู่ข้างในนะครับ ทุกคน แล้วก็แปะปิดเหมือน cover ด้วยลายสกอตนะครับ แล้วก็ไส้ตะเกียงตรงนี้ก็ทำเป็นหูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มีหูด้วยเห็นไหม เห็นไหมสามารถแบบดึงห้อยได้อย่างนี้นะครับเอานิ้ว ซุกเข้าไปข้างในนะก็ห้อยได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือฉีกกฎจาก repro 70 ก็คือนี่นะครับ บริเวณขอบยางตรงนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ขาววาววับเลยนะครับ เขาเรียกว่าขาวโบ๊ะดีกว่านะครับ ในขณะที่หัวรองเท้าเนี่ยก็ยังคงเป็น repro ความเป็น repro 70 ไว้นะครับ ก็คือจะมีหัวที่แบบเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับบริเวณใต้ฝ่าเท้าพื้นรองเท้าจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับก็เข้ากันดีกับสีม่วงที่อยู่บริเวณตรงแก้มตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับโอ้สวยงามนะครับ เหมือนเดิมนะครับ repro 70 ทุกคนยังคงเป็นขอบผ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไงเขาก็จะเป็นขอบผ้านะครับเดี๋ยว EP หลังๆนี่ผมจะไม่พูดแล้วนะเพราะว่าตัว repro 70 ยังไงก็เป็นขอบผ้าทุกตัวนะครับตัวไหนไม่มีขอบผ้าก็คือของปลอมนั่นเองแต่ถ้ามีขอบผ้าก็ต้องดูส่วนอื่นประกอบไปด้วยนะครับสำหรับ repro 70 เดิมที่จะเป็นป้ายดำตัวนี้ป้ายสีขาวนะครับก็เพราะว่าเขาเป็น fashion นะครับดังนั้น fashion ก็ไม่มีกฎตายตัวนะครับนี่ครับป้ายสีขาวตรงนี้นะครับ นี่ นอกนั้นที่ยังคงเป็น repro 70 อยู่ก็ยังมีเรื่องของตาไก่นะครับเป็นตาไก่ที่ยังแวววาววับ โอ้โหวับแวบวับแวบเลยนะครับ อาจจะไม่เหมือนตัว 90 นะครับ 90 จะเป็นตาไก่แบบด้านๆนะครับนี่ก็คือสภาพด้านนอกนะครับเดี๋ยวมาดูภายในนะทุกคนภายในนี่นะครับตัวป้ายด้านในตัวนี้นะครับ เนี่ยเดิมทีเขาจะเป็นสีแดงใช่ไหมตรงไอ้สกรีนคำว่า Chuck Taylor ตรงนี้นะครับแต่ในรุ่นนี้มันเป็นแบบด้วยความที่เป็น fashion เขาก็เลยแบบเอาเป็นสีม่วงไปเลยนะครับนี่เป็นไงสวยดีนะครับข้างในแล้วก็พื้นนะครับพื้นอันนี้เป็นพื้นรุ่นใหม่นะเขาบอกว่าเป็นพื้น ที่ออกแบบมาแล้วมันแบบนุ่มกว่าเดิมมากเลยนะครับ อาจจะเสริมหนาขึ้นแหละนี่นะเป็นสีม่วง โอ้โหนี่ soft ในสวยนะครับสวยยังคงเป็น repro 70 เช่นเดิมนะครับก็คือคำว่า Converse นี่ก็จะตีกรอบไปด้วยนะพื้นข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัว repro 70 จะเป็น ยางข้างในที่ลองไปเทียบดูกับ EP 1 ได้นะมันจะเป็นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนี่ พื้นข้างในนะครับจะเป็นยางสี เขียวอมฟ้าฟ้าอมเขียวอะไรประมาณนี้นะครับนี่ มันจะไม่ฟ้าซะทีเดียวนะทุกคนเห็นไหม คู่นี้ก็เป็นรหัส P28 ก็คือวางจำหน่ายในประเทศไทย เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวสำหรับคู่อื่นเดี๋ยวมันจะมีอีกหลาย หลายประเทศเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเป็นแบบรีวิว มือสองบ้างละนะครับเดี๋ยวเอามือสองมารีวิวสลับกันนะครับเดี๋ยว EP นี้ลืมบอกไปนะครับ ว่าของแท้เนี่ยนะครับมันน้ำหนักเขาเนี่ยจะแบบรู้สึกว่ามันจะเบาๆแบบว่า มันจับทางไม่ถูกว่ามันจะเป็นหนักตรงบริเวณไหนครับจะหนักตรง บริเวณพื้นรองเท้ามันก็ไม่ใช่นะจะหนักตรงบริเวณขอบด้านบนมันก็ไม่ใช่อีกนะครับคือที่นุรู้อ่ะก็คือมันหนักมาจากพื้นนี่แหละแต่ว่า มันแทบจะแยกไม่ออกเลยก็คือเขา balance น้ำหนักได้แบบว่ามันกระจายไปทั่วรองเท้าดีมากๆเลยนะครับสำหรับของแท้แต่ถ้าส่วนตัวที่ผมเคยจับของปลอมนะคือแบบจับปุ๊บมันจะรู้เลยว่าแบบมันจะหนักบริเวณพื้นที่เป็นยางหนาๆแบบเนี้ยมันจะหนักมาตรงนี้เลยคือจับปุ๊บรู้เลยว่าแบบน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าของแท้แบบเนี้ยเราจับเนี่ยเราแทบไม่รู้นะมันจะเบาแบบเหมือนแบบน้ำหนักมันกระจายไปทั่วรองเท้าไปหมดเลยนะครับ มันก็เลยแบบหาจุดที่แบบหนักสุดไม่เจอนะครับอันนี้ก็คือ อีกจุดหนึ่งที่เอาไว้ดูนะครับของแท้นะครับ โอเคสำหรับคู่นี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับกับ 9bas Outfit นะครับแล้วก็ ลากันไปด้วยคลิป Outfit เช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ
But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like 1,000 tears. Mama, I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year, you gon' see me pull up in the Wraith. All I know is ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Ay, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right, I push the. I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.